ฝักบัว 2,000 รู เหมาะสำหรับรดน้ำต้นไม้ทุกชนิด แคคตัส บอนไซ ผักสลัด แล้วก็ต้นไม้ทั่วไป เวลารดน้ำจะได้สายน้ำที่นิ่ม ไม่ทำให้ใบผักช้ำ หรือว่ากระเด็น หัวต่อสายยางขนาด 4 หุนหรือ 15 มิลลิเมตรเด้อเพื่อนๆ ได้ทั้งชุดหัวรดน้ำบวกวาล์วปิดเปิด ในราคาที่สุดคุ้มเพื่อนๆ หลักสิบเอง ประกอบง่ายตามภาพเลยเพื่อนๆ ถอดออกยัดใส่เปิดน้ำใช้งานได้เลย น้ำพุ่งเร็วแรงดีแท้ๆ รดน้ำได้ไม่ต้องลำบากในการต้องใช้สายยางเอามือกดอีกแล้ว ฉันสะดวกสบายมากนะเพื่อนๆ อเนกประสงค์จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ เปิดน้ำแล้ว น้ำมันออกฝอยน้อยๆ อย่าตกใจเด้อ นั่นแสดงว่ามีตะไคร่น้ำหรือว่าสิ่งสกปรกไปอุดตันตรงฝักบัวเรานี่แหละเพื่อนๆ ให้ถอดออก แล้วก็เอาออกมาเคาะล้างทำความสะอาด แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ ใช้งานได้ปกติ อันนี้ฉันทดลองครั้งแรกก็คือเป็นอย่างนั้นเลยเพื่อนๆ เอาอะไรมาไม่คุ้มนะทุกคน ไปกดไปตำในตะกร้าฉันได้เลยเด้อ